สวัสดีครับผมทีมงาน Trader Way นะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็มาถึง indicator ที่ชื่อว่า Parabolic SAR นะครับผม เริ่มต้นก็ให้เพื่อนๆเปิดมาที่โปรแกรม MetaTrader เช่นเดิมนะครับ เข้ามาที่ช่อง Navigator ทำการเลือก Indicator นะครับประเภท Trend นะครับ เลือก Parabolic SAR นะครับลากมาไว้บน template ได้เลยครับ ใช้ค่าตั้งต้นของเขาได้เลยนะครับก็คือ Step 0.02 Maximum 0.2 แล้วก็เลือกเป็นสีที่เห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นสีขาวนะครับ กดโอเคนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ Indicator Parabolic SAR มาบน template ของตัวเองนะครับ สำหรับวิธีการใช้ Parabolic SAR นะครับผมเราจะใช้ในการหาจุดสิ้นสุดเทรนหรือจุดกลับตัวของราคานะครับ โดยทั่วไปนะครับผมวิธีการดู Parabolic SAR นะครับผม สังเกตที่เส้นประนะครับผมสีขาวๆตรงนี้นะครับ ถ้าเส้นประอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับนั่นแสดงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับผม และถ้าเส้นประอยู่เหนือแท่งเทียนนะครับนั่นแสดงว่าเป็นแนวโน้มขาลงนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับเส้นประอยู่ใต้แท่งเทียนก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการระบุหาจุดสิ้นสุดเทรนหรือจุดกลับตัวของราคากันนะครับ ก็เริ่มต้นที่เส้นประตรงเส้นนี้นะครับผม <coughs> เส้นประอยู่ใต้แท่งเทียนแสดงถึงว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อมันจะสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นนะครับเส้นประ Parabolic SAR ตรงนี้นะครับก็จะย้ายไปอยู่เหนือแท่งเทียนนะครับผม นะบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถระบุได้ว่าเป็นจุดสิ้นสุดเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นจุดกลับตัวของราคาได้นะครับ อีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับเรายังสามารถใช้เป็นกลยุทธ์ในการออกออเดอร์ได้เช่นกันนะครับผม นะจุดบริเวณตรงนี้ก็สามารถเป็นจุดออกออเดอร์ buy ได้นะครับ มาดูต่อเส้นประตรงนี้นะครับเส้นประอยู่เหนือแท่งเทียนเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ เมื่อมันสิ้นสุดแนวโน้มขาลงนะครับผมเส้นประ Parabolic SAR ตรงนี้นะครับก็จะย้ายมาอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่บ่งบอกถึงการสิ้นสุดเทรนขาลงนะครับเป็นจุดกลับตัวของราคานะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นกลยุทธ์ในการออกออเดอร์ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเป็นจุดออกออเดอร์ sell ได้นะครับผม เดี๋ยวมาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เส้นประอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เมื่อมันจะสิ้นสุดเทรนขาขึ้นนะครับเส้นประ Parabolic SAR ก็จะย้ายไปอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือเหนือแท่งเทียนตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดสิ้นสุดเทรนขาขึ้นแล้วก็เป็นจุดกลับตัวของราคานะครับ และยังสามารถใช้เป็นกลยุทธ์ในการออกออเดอร์ได้อีกด้วยนะครับผม โอเคครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้อินดิเคเตอร์ Parabolic SAR นะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอร์สความรู้พื้นฐาน Fast Track to Forex นะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆได้เรียนรู้วิธีการใช้อินดิเคเตอร์ทั้ง 5 ตัวไปแล้วนะครับ ผมก็ขอแนะนำวิดีโอหัวข้อแนวคิดการออกแบบระบบเทรด Forex เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองออกแบบระบบเทรดของตัวเองดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากศึกษาการสร้างระบบอย่างลึกซึ้งนะครับ ก็สามารถติดตามการเปิดคอร์สเวิร์กช็อปออนไลน์ของเราได้ที่ www.forextraderway.com นะครับ